นาทีนี้ Lisa Effect รุนแรงเหลือเกินค่ะ หลังจากที่น้องลิซ่าไปปลุกกระแสทะเลบัวแดงที่จังหวัดอุดรธานีจนแตกแตน งานนี้จอมก๊อปมีหรือจะยอมอยู่เฉยๆ เปิดโหมด Copy Paste แบบเร่งด่วน กลายเป็นคอนเทนต์ตลกบริโภค เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังแบบละเอียดชนิดที่ว่าเห็นภาพตามเลยค่ะ โอ้โห ตอนนี้ต้องขอกราบในบารมีน้องลิซ่าของพวกเราจริง ๆ ค่ะ เพราะล่าสุดการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเขาออกมา firm แบบตัวตึงเลยว่า จังหวัดอุดรธานีที่เคยเป็นเมืองรองแบบ slow life ตอนนี้กลายเป็นรันเวย์ระดับโลกไปแล้วค่ะคุณขา เหตุเกิดจากความสวยสังหารของน้องลิซ่าล้วนๆเลย ที่ไปเช็คอินถ่ายรูปเก๋ๆกับทะเลบัวแดง หรือกุมภวาปีบ้านเรานี่แหละค่ะ ผลปรากฏว่ายังไงรู้ไหมคะ ยอดนักท่องเที่ยวพุ่งทะยานยิ่งกว่าจรวดนาซาอีก เขาคาดการณ์กันว่าซีซั่นนี้จะมีคนหลั่งไหลไปดูบัวแดงแบบตาแตกถึง หนึ่งแสนสองหมื่น คนเลยทีเดียวแม่ แล้วที่น่าตกใจแต่ก็น่าชื่นใจคือ แค่ระยะเวลาไม่ถึง สอง เดือนดี มีคนไปเช็คอินรอคอยสบตากับน้องบัวแดงไปแล้วกว่า ห้าหมื่น คน ที่สำคัญคือไม่ได้มีแค่พ่อแม่พี่น้องชาวไทยเรานะคะ แต่นักท่องเที่ยวต่างชาติ ทั้งจากจีน เยอรมนี ญี่ปุ่น แม้กระทั่งพี่น้องชาวลาวก็แห่กันมาจนน้ำในบึงแทบจะกระเพื่อมแรงกว่าปกติ แต่ก่อนนะ ที่นี้ก็จะเป็นแนวเที่ยวไทยไปไทยกันเองๆ อบอุ่นแบบบ้านๆ แต่พอมีปรากฏการณ์ลิซ่าหรือ Lisa Effect เข้ามาปุ๊บ บึงบัวแดงก็กลายเป็นแลนด์มาร์คระดับอินเตอร์ ที่ใครๆก็ต้องมาโพสท่าจิกกล้อง เลียนแบบน้องลิซ่ากันให้วุ่น จนตอนนี้เมืองรองอันดับสองอย่างอุดรธานี บินสูงเสียดฟ้าแซงหน้าหลายจังหวัดไปแบบไม่ต้องรอคิวเลยค่ะ เรียกว่าน้องลิซ่าหยิบจับอะไร หรือไปโผล่ที่ไหน ที่นั่นคือเตรียมตัวรับทรัพย์ รับความปังได้เลย สวยด้วย เก่งด้วย แถมยังช่วยดึงดูดคนทั่วโลกให้มารู้จักความงามของเมืองไทยเราได้ขนาดนี้ ไม่รักไม่ได้แล้วจริงๆค่ะ ดูเหมือนว่าเทรนด์ซอฟต์พาวเวอร์ของไทยเราจะแรงจนข้างบ้านทนไม่ไหว เมื่อลิซ่าลงรูปเช็คอินทะเลบัวแดงปุ๊บ ความ Copy Paste ก็ทำงานทันทีแบบไม่ต้องรอกราฟิกดีไซน์ ล่าสุดประเทศข้างบ้านเขาถึงขั้นเกณฑ์อดีตนางงามที่เขาภูมิใจนักหนาว่าติดท็อป หนึ่งร้อยสามสิบ มาเลยนะนะ มาทำคอนเทนต์แบบเราก็มีเหมือนกัน กะว่าจะมาแย่งซีนทะเลบัวแดงที่อุดรให้ได้ ในคลิปเราจะเห็นความพยายามแบบ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ที่จะเลียนแบบวายการเที่ยวไทยแบบละเอียดยิบ เริ่มจากการแต่งชุดพื้นเมืองที่ดูแล้วคุ้นตามาก เหมือนไปเหมาสำเพ็งมาทั้งชุด ทั้งการนุ่งโจงหางกระรอก การห่มสบายเฉียง คือดูแล้วถ้าไม่บอกว่าอยู่เขมร ก็นึกว่ามาถ่ายละครนาคีภาคพิเศษที่เมืองไทยนะคะนั่น แถมยังมีการล่องเรือไม้กลางบึงน้ำที่พยายามจะให้มีกอบัวกระจัดกระจายเหมือนทะเลบัวแดงบ้านเราเป๊ะๆ แต่สิ่งที่พีคสุดคือจังหวะที่นางงามพยายามจะสร้างตำนาน แทนที่จะได้รูปสวยๆแบบลิซ่า กลับกลายเป็นคอนเทนต์นางเงือกล้มคว่ำแทนจ้า จังหวะที่พยายามจะก้าวลงเรือหรือโพสท่าสวยๆ ดันเสียหลักจนเกือบจะหน้าทิ่มลงไปในน้ำทำเอาทีมงานชายต้องรีบกรูเข้าไปประคองกันพัลวันจนเรือแทบจม ดูแล้วก็น่าเอ็นดูนะคะ ความพยายามจะสวยแบบไทยมันไม่ง่ายเลยจริงๆ ต้องมีความสมดุลและความขลังระดับหนึ่งถึงจะทำได้ ส่วนตัวนางงามเองก็สู้ชีวิตมากนะ แม้จะล้มลุกคลุกคลานเปียกปอนขนาดไหน แต่พอหน้าเซ็ตปุ๊บ ก็กลับมาขายของทันที มีการสาธิตวิธีล้างหน้า แปรงฟัน โชว์ผลิตภัณฑ์บำรุงผิวท่ามกลางบรรยากาศริมน้ำที่ยังคงเปียกๆอยู่ คือพยายามจะบอกว่าสวยใสไร้กังวลแม้จะเกือบตกน้ำ ซึ่งเอาจริง ๆ มันดูขัดหูขัดตาแบบตลกๆ เหมือนพยายามจะทำโฆษณาสบู่ในยุค ninety เทียบเทียงกับบ้านเราที่ทุกอย่างมันดูไหลลื่น สบายๆ และการโปรโมทผ่านไอคอนระดับโลกอย่างลิซ่า ที่แค่ขยับตัวโลกก็หมุนตาม การที่ข้างบ้านพยายามจะเกณฑ์คนมาทำตามแบบนี้ มันเลยดูเหมือนการ covers ที่ยังขาดจิตวิญญาณ ความพยายามจะพิสูจน์ว่าเราก็มีนะ มันเลยกลายเป็นความพยายามที่ดูเหนื่อยและดูพยายามจนเกินไป หรือ try hard จนกลายเป็นเรื่องขำขันในสายตาคนดูไปซะงั้น เรื่องนี้มันต้องเมาส์แบบพ่นไฟพ่นน้ำกันเลยทีเดียว เพราะนาทีนี้ไม่มีอะไรจะบันเทิงไปกว่าการ covers ระดับเกรดมิลเลอร์ของข้างบ้านเราอีกแล้วค่ะ คือหลังจากที่น้องลิซ่าลูกสาวแรงขับเคลื่อนจักรวาล ไปเช็คอินถ่ายรูปสวยสับฉบับตัวแม่ที่ทะเลบัวแดงอุดรธานี จนนักท่องเที่ยวแห่กันไปถล่มทลายแบบที่เล่าให้ฟังไปรอบแรกนั้น ข้างบ้านเขาก็อยู่ไม่สุขสิคะ ความรู้สึกเราก็มีมันพลุ่งพล่านจนทนไม่ได้ ล่าสุดเขาก็เลยไปขุด เอ ไปเชิญอดีตนางงามที่เขาเคลมกันให้แซดว่าเป็นถึง top หนึ่งร้อยสามสิบ จากเวทีโลก ซึ่งที่ก็ไม่รู้ว่าอันดับนี้เขาฉลองกันยังไงนะคะ มาจัดแจงแต่งตัวเลียนแบบให้ดูเป็นไทยแบบสุดฤทธิ์สุดเดช ความพยายามมันเริ่มตั้งแต่set up สถานที่เลยค่ะ คือพยายามจะหามุมบัว มุมสระ มุมน้ำที่มีกอบัวกระจัดกระจายให้ดูเหมือน copy layout มาจากจังหวัดอุดรธานีเป๊ะๆ แต่ความพีคคือการพยายามจะทำตัวให้เหมือนไทยแบบตะโกน นางงามท่านนี้ก็จัดการนุ่งโจงหางกระรอกสีสันสดใส มีการพาดสไบเฉียงที่ดูแล้วแหม เหมือนจะจำลองภาพนายในวรรณคดีไทยมาแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์คือ ถ้ามองจากดาวอังคารก็รู้ว่าพยายามจะขายซอฟต์พาวเวอร์แบบที่ไทยเรากำลังทำอยู่ค่ะ แต่ความบันเทิงมันอยู่ที่ความพยายามจะสู้ชีวิต แต่ชีวิตสู้กลับค่ะ ในคอนเทนต์นั้นนางงามคนเก่งพยายามจะโชว์ความ professional ระดับ top หนึ่งร้อยสามสิบ โดยการลงไปโพสท่าในเรือไม้ลำจ้อยกลางบึงน้ำ จังหวะที่พยายามจะจิกกล้องเลียนแบบ inner น้องลิซ่านั้น เรือเจ้ากรรมดันเกิดความสั่นคลอนโยกเยก จนนางเสียหลักเกือบจะหน้าทิ่มลงไปทักทายกอบัวในน้ำเสียให้ได้ทำเอาทีมงานหนุ่มๆต้องรีบกรูเข้าไปประคองเรือประคองร่างนางกันยกใหญ่ จนบรรยากาศความสวยงามพังทลาย กลายเป็นรายการตลกหกฉากไปซะอย่างนั้น คือไทยเราพานักท่องเที่ยวล่องเรือชมบัวแบบชิลๆ สวยๆ ดูสงบนิ่ง แต่ของเขาคือคอนเทนต์แบบสู้ชีวิตกลางน้ำที่เห็นแล้วก็อดขำไม่ได้จริงๆ ค่ะ แหม มาฮากับคอมเมนต์ชาวต่างชาติที่เห็นคอนเทนต์นางเงือกตกเรือ ของอดีตนางงามเพื่อนบ้านคนนี้ให้ฟังแบบละเอียดยิบ บอกเลยว่าแต่ละคอมเมนต์เนี่ยแซบจนน้ำโขงแทบเดือดเลยทีเดียวค่ะ ส่วนใหญ่เนี่ยชาวต่างชาติที่เขาได้เห็นคลิปนี้ เขาไม่ได้มาคอมเมนต์ชมความงามของทุ่งบัว หรือชุดสไบอะไรหรอกนะคุณพี่ แต่เขากลับไปโฟกัสที่ความพยายามที่มันดูจะล้นจนเกินงาม มีคอมเมนต์หนึ่งที่เป็นไวรัลมาก เขาแซวว่า นี่คือภาคต่อของภาพถ่ายลิซ่าเวอร์ชั่นตลกคาเฟ่หรือเปล่า เพราะทุกอย่างมันดูจงใจเลียนแบบ ตั้งแต่ท่าโพส ไปจนถึงมุมกล้องที่พยายามจะให้เหมือนทะเลบัวแดงที่ไทยเป๊ะๆ แถมยังมีชาวเน็ตบางคนเข้ามาหยิกแกมหยอกว่าเห็นลิซ่าทำแล้วดูแพง พอเห็นอันนี้แล้วรู้สึกเหมือนดูละครย้อนยุคที่งบประมาณจำกัด เพราะจังหวะที่นางงามพยายามจะทรงตัวบนเรือไม้ลำน้อย แต่ดันเสียหลักจนหน้าทิ่มเนี่ย มันดูขัดกับลุคซุปตาร์ที่เขาพยายามจะ present สุดๆ นอกจากนี้ยังมีกลุ่มนักท่องเที่ยวที่เคยมาไทยจริง ๆ เข้ามาคอมเมนต์ตอกย้ำความแตกต่างด้วยนะคุณพี่ เขาบอกว่าถ้าอยากดูทุ่งบัวที่อลังการ และมีความเป็นมืออาชีพจริง ๆ ต้องไปที่อุดรธานีในไทยสิ พร้อมกับแอบจิกกัดคอนเทนต์นี้ว่าเป็นความพยายามที่น่าเอ็นดู แต่ก็ดูออกว่าก๊อปมาไม่เนียน บางคนถึงกับตั้งข้อสงสัยว่าทำไมต้องเกณฑ์อดีตนางงามอันดับ ร้อยสามสิบ มาทำอะไรที่มันดูฝืนธรรมชาติขนาดนี้ แทนที่จะสร้างเอกลักษณ์ของตัวเอง กลับมาวิ่งตามเงาของคนอื่นอยู่นั่นแหละ แต่ที่ฮาสุดๆ คือคอมเมนต์สายเสียดสีที่บอกว่า ขอบคุณที่ทำให้วันเครียดๆของฉันหายไป เพราะคลิปนี้ตลกยิ่งกว่าดูมุกตลกใน TikTok เสียอีก โดยเฉพาะจังหวะที่นางงามต้องแปรงฟัน ล้างหน้าริมน้ำโชว์ product ทั้งที่สภาพตัวเองเพิ่งจะเปียกปอนจากการตกเรือ ชาวต่างชาติมองว่ามันเป็นการขายของที่อีหยังวะที่สุดเท่าที่เคยเห็นมา คือแทนที่จะได้ feel สวยสะอาด กลับได้ feel เอาชีวิตรอดแทน สรุปคือคอมเมนต์เมืองนอกเนี่ยเขาไม่ได้อินกับความซอฟต์พาวเวอร์ที่พยายามจะยัดเยียดเลยค่ะคุณพี่ เขามองเป็นเรื่องขำขัน และเห็นอกเห็นใจในความสู้ชีวิตของนางงามท่านนี้เสียมากกว่า ซึ่งมันช่างตรงกันข้ามกับกระแสชื่นชมอย่างล้นหลาม ที่โลกมีให้กับการไปเที่ยวของน้องลิซ่าแบบฟ้ากับเหวเลยล่ะค่ะ